มีขนจะให้ดูพัฒนาการของดอกตัวเมียนะครับ ก่อนอื่นความต่างระหว่างดอกตัวผู้กับดอกตัวเมียคือนี่ถ้าดอกตัวเมียนี่เห็นเม็ดชัดเจนเนาะและดอกตัวผู้นี่ก็จะมีเราเรนูแล้วก็หมดประโยชน์แล้วก็เขาก็ร่วงโรยไปเนาะ ดอกตัวเมียเขาก็พัฒนามาเป็นแบบนี้เนาะ โผล่เกสรขึ้นมาเพื่อเพื่อรับละอองเรนูให้มาเกาะครับ กระเทยเขาก็มีเหมือนกัน อ่ามีพัฒนาตัวเองให้มา เพื่อรับการผสมเกสรเนี่ยเป็นตัวเมียเนี่ย อาจจะไอ้ลูกที่ผ่าออกมาแล้วมีสองยุมเท่าทุนเนี่ย <laughs> อาจจะเป็นพวกเพศนี้เนาะนี่สามารถมียุมติดนะถ้าผสมกับไอ้ตรงนั้นติดมันก็มียุมนะ ตัวเมีย ลูกใหญ่ขึ้นดูขนมีขนออกมาเพื่อรับเราเมนูเนาะชัดเจน ถ้าออกมาใหม่ๆผิวเรียบๆอย่างนี้เนี่ยไม่ต้องถามเลยนะตัวผู้แน่นอน